แจ้งข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมกระทรวงการคลังยังคงโอนเงินอย่างต่อเนื่องให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในเดือนกันยายน 2564 แต่ตอนนี้เฮเลยนะคะรับเงินสงเคราะห์พิเศษ 500 ถึง 1,000 บาทเฉพาะกลุ่มค่ะจ่ายพร้อมกันทั่วประเทศเลย 3 กันยายนนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะเป็นที่ทราบกันแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาข่าวในส่วนของการจ่ายเงินเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในเดือนกันยายนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะได้รับเงินสงเคราะห์จากเดิม ในส่วนของมติครม.อนุมัติเป็นในส่วนของเงินเยียวยาผู้สูงอายุหรือเรียกง่ายๆก็คือเงินสงเคราะห์ที่หยุดจ่ายไปทั้งหมด 10 เดือนนั่นแหละค่ะซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลนะคะอนุมัติจ่ายเงินแก่ผู้สูงอายุในกลุ่มนี้จำนวนกว่า 4.7 ล้านคนเงินนี้ไม่ใช่เงินเยียวยานะคะคุณผู้ชมเงินนี้เป็นในส่วนของเงินก่อนที่ครั้งเก่าที่ผู้สูงอายุเคยจะได้รับแต่ทีนี้หยุดจ่ายไปทั้งหมด 10 เดือนนะคะแล้วก็กลับมาจ่ายอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะจ่ายให้เป็นก้อนเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือคนที่เคยได้ 50 บาทถึง 100 บาทก็จะได้ในส่วนของ 5 เดือนเดือนละ 50 บาทก็จะได้อยู่ที่ 500 คนที่เคยได้เดือนละ 100 บาท 10 เดือนก็จะได้อยู่ที่ 1,000 บาทค่ะแต่ในส่วนของการจ่ายครั้งนี้อาจจะจ่ายครั้งเดียวรวดเดียวก้อนเดียวโอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เลยนะคะในวันที่ 3 กันยายน 2564 ซึ่งผู้ที่จะได้รับเงินรวดเดียวในส่วนของวันที่ 3 กันยายนนี้ก็คือสามารถไปกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ส่วนคนที่มีรายได้ ไม่ถึง 30,000 บาทต่อปีก็จะได้รับนะคะอยู่ที่ 1,000 บาทส่วนคนที่มีรายได้ 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปีก็จะได้รับอยู่ที่ 500 บาท ในส่วนของการจ่ายเงินเพิ่มในส่วนของบัตรคนจนก็เติมเข้าไปในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่จะไม่ได้จะมีบางคนนะคะที่เป็นผู้สูงอายุบางท่านที่ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นไม่ใช่คนที่มีบัตรคนจนทุกคนนะคะได้เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเท่านั้นและในส่วนของผู้สูงอายุอาจจะไม่ได้ครบเต็ม 500 ถึง 1,000 บาททุกคนเพราะว่าเขาจะดูจากอายุของท่านนะคะตามปีงบประมาณ 2563/64 ด้วยค่ะหรือถ้าหากผู้สูงอายุท่านไหนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในวันที่ 3 กันยายนนี้ก็สามารถตรวจสอบไปที่ 021092345 นะคะก็สามารถตรวจสอบสถานะว่าเงินเข้าหรือยังนะคะที่ในส่วนของศูนย์บริการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีเตรียมรับเงินสงเคราะห์เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ 500 ถึง 1,000 บาทในวันที่ 3 กันยายน 2564 นี้ดีใจด้วยนะคะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ